โทษที่ผมมาลงลงตอนเช้านะครับผมได้ท้าช่องเขาไปแล้วก็ผมลืมไปว่าผมต้องทำด้วย ก็ขออภัยนะครับ ผมท้าช่องเขาไปแล้วก็ต้องทำด้วยเนาะ ผมวาดรูปได้แค่นี้นะฮะ โอเคต่อไปก็ไปที่ลงสีเลย ผมจะเลือกเป็นสีดำ อุ๊ย ขอโทษครับ แล้วก็จะมาบอกเรื่องเล่าประวัติว่าผมเป็นเพศไหนนะครับ คือหลายคนที่ผมพูดครับอะคงน่าจะเป็นเพศชายกันใช่ไหม แต่ไม่นะผมเป็นเพศหญิง ผมอายุประมาณปนี้ ปีนี้ขึ้นปสี่แล้วครับ แล้วส่วนช่องอากาซึมะเซนิสึที่ผม ท้าไปนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับที่คุณวาดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าก็เว้นเขาไปกันแล้วกันเนาะแต่ว่าห้ามเว้นเพื่อนรักของผมแล้วกัน ซ่องซียูริคานาโอะอีกคนนึงอ่ะ เขาเป็นเพื่อนรักของผม คือคุยด้วยกันเกือบทุกวันเลย อันนี้ผมขอไม่อนุญาตลงสีไม่ค่อยเนียนนะคะ เพราะว่า ผมวาดในแกลเลอรี่ โทษทีครับที่ผมวาดไม่ค่อยเนียนนะมือผมสั่น ควายควายอ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะ ก็วาดเสร็จแล้วนะครับ เราเอาสติกเกอร์ออกเลย เอาสติกเกอร์นี้ทิ้งเลย เอา กูโดนด่าเฉยเลย ขออภัยค่ะ เมื่อกี้ไปเคลียร์กับพ่อ
เบอร์สิบสี่นี่เจ้าเนี่ย
ซึ่งชิโรยิคานาโอะอีกคนนึงผมรู้เลยว่าเขาต้องวาดได้ เพราะผมเคยสอนเขามาแล้ว คือตอนนั้นผมเคยสอนเขาวาดเมคครับ คือตอนนั้นผมตอนนั้นเขายังวาดเมคไม่ค่อยเก่ง เข้าใจนะ จ้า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  Wanna put the proof of Kwa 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 kamlesnani to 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 kibani. Wanna
ไอ้หลายนะเจ้านะวันนี้ มันก็ยุ่งมึงบาย ไอ้โรงเรียนที่ท่านบายอยู่นั้นเดี๋ยว ทำอะไรกัน
วาดอยู่
มันชื่อมันแรง อะไรการ์ตูนเองนะ แต่ก็ชอบว่าการ์ตูน
ทดสอบเสร็จแล้ว
จบไปแล้วก็ จบเลยเลย
เอาน้ำแพ้คน ข้าวกินได้ นะ
ก็เสร็จแล้วนะคะ พีทขอไม่ลงสีเพราะว่าแก แกลเลอรี่ของเราไม่ค่อยแม่นลงสีนะคะ คือเราท้าเขาแล้วเราก็ต้องทำบ้างใช่ไหมแต่ตอนนั้นเขาลืม ก็อยากแข่งใจกันเลยเนาะบ๊ายบาย